สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องที่มาทำเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารนะเพราะว่าเราใช้วิทยุสื่อสารแล้ว มันมีปัญหาคือวิทยุเสียงเบาจะได้ยินครับ เราก็เคยส่งไปซ่อมที่ร้านแล้วร้านก็ส่งไป ซ่อมโดยการเปลี่ยนลำโพงกลับมานะครับกลับมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ไม่เข้าใจว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่อายุอานามของเครื่องนะครับ เป็น icom สองพันสอง นะฮะ icom เอ่อ สองพันสอง Tango นะครับสองพันสอง Tango เครื่องประมาณสิบสี่ ประมาณสิบสี่ปีนะครับก็ประมาณ ประมาณนั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ capacitor อะไรที่มันอาจจะเสื่อมสภาพไปเพราะว่าการใช้งานนะครับก็จะทำให้ชุดภาคขยายเสียงเนี่ยก็น่าจะมีปัญหานะครับ เราเองเราก็ไม่อยากจะส่งไปซ่อมอีกเพราะว่า มันก็ อาจจะเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับก็มีมีแผนที่จะทำการซื้อใหม่ด้วยก็ก็เลยไม่อยาก ส่งไปซ่อมอีกรอบหนึ่งก็เลยจะ ลองทำดูนะครับก็เลยมีไอเดียว่าถ้าเกิดว่าเรา จะเอาเครื่องแอมหรือ เครื่องขยายเสียงเล็กๆมาขยายเสียงข้างนอกดูมันก็น่าจะได้นะครับก็เราก็เลยมาลองดู ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราเจอก็คือว่าเราจะใช้ power supply อะไรที่ที่จะใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้เรา power supply ของเรามัน มันเป็นเป็น เราใช้แบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์นะครับอยู่ในรถยนต์มันก็จะพอพอดีแต่พอมาอยู่ที่บ้านนะครับ ไป search ดูข้อมูลก็คือตัว power supply เนี่ยมีราคาประมาณประมาณ สามพัน บาทขึ้นนะครับก็เลย ถอยครับถอยถอยก่อน ก็เลยมาดูข้อมูลนะครับว่าเครื่องเนี่ยเขา มี requirement อะไรต้องการอะไรนะครับหรือว่าใช้ไฟประมาณเท่าไหร่นะครับก็เราก็ได้ข้อมูลว่าเครื่องต้องการใช้ไฟ สิบห้า แอมป์นะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับก็เลย ไปลอง search ดูนะครับใน Lazada นะก็จะเจอ power supply นะเป็น switching เนี่ย เอ่อประมาณตัวนี้ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ นะสามสิบ แอมป์เอาเสาอากาศ ที่ลงมาจากรถนะครับต่อเข้าไปดูเพื่อไม่ให้ เวลาเรากดออกอากาศแล้ว เกิดการ reflect กลับมาที่เครื่องแล้วเครื่องพังนะอันนี้ก็ลอง อ่า เดี๋ยวเรามาลอง power supply ตัวนี้ดูนะครับ เรามาดูว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า power supply พอนะครับ มันจะมีวิธีการตรวจเช็คอยู่ อ่าเบื้องต้นนะฮะลอง ลองดูนะลองดู อ่าลองดูนะ เปิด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 ตัวนี้ ตัวนี้เป็น power supply อ่า หมุนแล้วนะครับ เปิดปิดนะครับ ทุกอย่างนะฮะ อันนี้เป็นคลื่นวิทยุสมัครเล่นนะครับ เราลอง ลองกดออกอากาศดูนะ ก็คือกด High เนี่ยก็คือ full scale กดปุ๊บ full scale นะครับ แต่อย่างเงี้ยคือส่ง high ก็ไม่มีการตัดใดๆ แต่ต้องไปดู ตอนออกอากาศจริงนะครับว่าจะ เสียงจะมีรบกวนหรือไม่อย่างไรนะครับ โดยเฉพาะวิทยุสื่อสารเนี่ยมันจะมีเรื่องของสัญญาณ ที่ไม่ไม่เรียบนะครับ ดี ซี ที่ไม่ค่อยจะ smooth เนี่ยก็เรียกว่าสัญญาณ hum ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้คือ เรากดออกอากาศได้นะครับ มันไม่ตัดนะครับ ถ้า power supply ไม่พอเนี่ยมันจะตัด นะครับ ซึ่งเราก็สามารถวัด วัดแรงดันไฟได้นะครับ ครับตัวนี้นะครับเรา เราก็ตั้ง แรงดันไว้ที่ สิบสาม สิบสาม โวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราลองกดออกอากาศดูนะครับ ดูว่า voltage อ่าโวลต์มันจะ boost ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า power supply ตัวนี้มีความสามารถพิเศษก็คือ จะ boost แรงดันให้นะครับ ก็คือมันจะไม่ drop นะครับ แสดงว่า power supply ตัวนี้ใช้ได้นะครับ กับ กับตัว เอ่อ กับตัวนี้นะครับ กับตัวเจ้า วิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับ ในในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้น อ่าเพราะว่า กดแล้วแรงดันไม่ drop นะครับ แรงดันไม่ drop ก็ ใช้งานได้นะครับในเบื้องต้น อ่า ก็ เป็นว่า power supply นะครับทีนี้ปัญหาที่สองของเรานะครับ ก็คือ มันไม่มีเสียงครับหรือเสียงเบา มีเสียงนะครับ แต่เสียงเสียงเบามากแทบไม่ได้ยินครับเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะ เราเคยเห็นนะครับ เคยเห็นว่าไอ้เครื่องวิทยุสื่อสารพวกนี้เขาจะมีลำโพงข้างนอกนะครับ เอ่อแล้วเราก็ มองหาว่าเออเราจะทำยังไงดี นะครับ ซึ่งเราก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเรามี ตัวเครื่องเนี่ยตัวบลูทูธเนี่ยตัวลำโพงบลูทูธนะครับ อยู่อันนึงซึ่งมันก็ใช้งานมานานแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่มันก็เสื่อมนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าเออมันน่าจะมาขยายเสียงได้นะ ก็เลยเอามาลองดูนะครับ ซึ่ง พอเอามาดูเนี่ยจริงก็ จริงๆนะครับ มันใช้มางานมานานแล้วก็คือที่มันใช้ไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ ก็เลยตัดแบตเตอรี่ออกไปนะครับ ตัดแบตเตอรี่ออกไป ซึ่งก็ หลักการง่ายๆคือเราก็เอาแบตเตอรี่ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หาแรงจ่ายไฟ ห้าโวลต์นะครับ หาแรงจ่ายไฟ ห้าโวลต์มา ซึ่งเราก็ไปพบว่าใน Lazada เนี่ย มันก็มีไอ้เจ้า ตัว converter ตัวนี้นะครับ แปลงไฟจากเอ่อ เอ่อมันเล้งมันมันกว้างนะ น่าจะเก้าถึงยี่สิบสี่โวลต์นะครับแต่เราจะจะแปลงจาก สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ที่ออกมาจากเจ้า power supply ตัวนี้นะครับให้มาเป็น ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันห้าโวลต์ยังไงนะครับ ไอ้เจ้า power supply ตัวนี้ไอ้ตัว converter ตัวนี้ครับมันมีตัวเลขให้ดูด้วยนะครับ เจ๋งมากนะครับทีนี้เรามามา ดูไอ้เจ้าตัว converter ตัวนี้นะครับที่แปลงจากสิบสองโวลต์ลงมาเป็นห้าโวลต์นะครับ อ่าเรามาดูก่อนว่า ตัวนี้เขา ใช้งานยังไงนะครับเบื้องต้น อ่าผมก็ นำตัว อ่าตัวนี้นะฮะตัว บอร์ดเจ้าบอร์ดตัวนี้ซึ่งมี อ่ามีมีมีขา input นะครับ ตรงนี้ input นะครับบวกลบนะ เราก็นำตัวเนี้ย ต่อเข้าไปกับตัว นะตัวนี้นะตัว สีม่วงนี้นะก็คือเข้าที่ไฟบวกนะครับสีน้ำเงิน ก็คือเข้าที่นะครับไฟลบนะครับก็สิบสองโวลต์นะครับ เข้านะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆแล้วก็ออกตรงนี้ ทีนี้เราก็ให้ออกห้าโวลต์นะฮะ ซึ่งห้าโวลต์นี้ก็เอามาแทนนะครับเห็น ตรงนี้นะครับดำแดงนี้นะก็คือ ก็คือแบตเตอรี่ที่เราตัดออกเมื่อสักครู่เนี่ย นะก็คือออกจาก output ของบอร์ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาลองมาอ่า เปิดเปิดไฟดู อ่าเห็นไหมฮะ คือกล้องมันจะกลับหลังนะครับ คลิปหน้าเนี่ยอาจจะปรับปรุงใหม่หน่อยคลิปนี้มันกลับหลัง นะเราก็จะเห็นตัวเลขนะครับ สี่จุดแปดเจ็ด นะครับก็ ก็คือเราปรับได้นิดหน่อยนะครับสำหรับ ถ้าเราต้องการแรงดันเท่าไหร่เราก็ปรับตรงนี้ คือเพื่อให้มันได้ ห้าโวลต์เป๊ะๆนะครับเราก็หมุนไป อ่านิดหน่อยนะครับ มือไม่นิ่ง แล้วก็ประมาณนี้นะอ่าโอเค นะครับอันนี้คือ ห้า จุดศูนย์สาม นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟที่จ่ายเข้ามาที่บอร์ดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือพร้อมทำงานนะครับพร้อมทำงานสำหรับเจ้า อ่า แอมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับแอมตัวนี้ก็ เป็นการจ่ายไฟห้าโวลต์เข้าที่บอร์ดธรรมดานะครับแค่ตัดแบตเตอรี่ออกนะครับทีนี้เรามาลองฟังเสียงดูนะว่า เจ้าลำโพงตัวนี้จะ ขยายเสียงให้เราอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดู วิทยุของเรานิดนึงนะเจ้าวิทยุเนี่ย อ่า วิทยุเองนะครับก็ จะมี นะ เอ่อ ตีลังกานิดนึง ตีลังกานิดนึง ด้านหลังนะครับด้านหลังของวิทยุ ตรงนี้ นะตรงนี้ ตรงนี้ จะเป็นช่องสำหรับ อ่าเป็น auxiliary หรือว่าเป็นเสียงออกนะครับก็คือช่องนี้ เห็นไหมฮะก็คือช่องนี้ แล้วก็เสียบออกมานะอ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตีลังกากลับมา ครับอ่าก็ตอนนี้ก็ตีลังกากลับมาแล้ว สายนะครับอีกด้านหนึ่ง ก็คือเจ้าสาย นี่แหละฮะสายลำโพงทั่วไปนี่แหละนะแล้วก็ ถ้า ตัวนี้ นะครับ เราก็มาเสียบเข้ากับ เจ้า เจ้าบลูทูธตัวนี้ของเรานะฮะ ที่เราทำการ modify ซึ่งเจ้าบลูทูธของเราเนี่ยมันมี แจ็ค auxiliary ตัวนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป เราไม่รู้ว่าตอนนี้ลำโพงมันอยู่ อยู่โหมดไหนนะฮะ คือเนื่องจากว่าเขาเป็นบลูทูธ ลำโพงบลูทูธมาก่อน ฟังก์ชันของเขาก็คือเป็นบลูทูธ อ่า น่าจะบลูทูธนะ อันนี้วิทยุวิทยุ มีเสียงวิทยุ เป็นวิทยุด้วยนะฮะตัวนี้ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ วิทยุอยู่นะครับ จริงๆจะหา auxiliary นะเดี๋ยวลองถอดก่อน น่าจะได้นะ โอ้โหลั่นทุ่งเลยครับ นี่คือเสียงของเขานะ ต้องขอประทานอภัยครับเสียงดังมาก เนี่ย นี่คือเสียงที่เราขยายแล้วนะ นี่คือเสียงสเควล ของวิทยุสื่อสาร ครับก็ เป็นว่านะมันก็ ขยายเสียงได้นะครับตามที่เราต้องการเลย นะครับจาก วิทยุสื่อสารที่เราเสียงไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสแกนดูนะครับ ว่ามี คลื่นไหนที่เราพอจะได้ยินบ้าง เพราะสายอากาศตั้งอยู่กับพื้นนะครับตอนนี้ แล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยไม่น่าจะมีรับสัญญาณอะไรได้ แต่เสียงที่เราทดสอบได้ก็คือเสียงอ่าโอเคเอาว่า มองแล้วคลื่นไม่น่าจะ ไม่น่าจะจับสถานีใดได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เราได้ตอนนี้คือเสียง เสียงเราลองเสียงที่เป็นเสียงเสียงซ่านะ โอ้ดังมาก ครับ ก็เป็นอันว่านะครับเรา ครับก็เป็นอันว่าเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งสองเรื่องเลยก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการนำ power supply ตัวนี้นะครับซึ่งเป็น power supply สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับมาทดแทนแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เจ้าอะแดปเตอร์ ไอ converter ตัวนี้นะครับแปลงจาก สิบสอง โวลต์มาเป็น ห้า โวลต์นะครับเพื่อจ่ายให้ไฟกับเจ้าบลูทูธตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าบลูทูธตัวนี้ก็ แบตเตอรี่ก็ได้เสื่อมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็เจ้า เดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าบลูทูธลำโพงเนี้ยมาเป็น ตัว ลำโพงให้กับเจ้าวิทยุสื่อสารตัวนี้ ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็เป็นว่า จบข่าวนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ มีประมาณเท่านี้นะครับโอกาสหน้าถ้ามีเรื่อง DIY อะไรต่างๆก็จะเอามาลอง แชร์ให้พี่น้องฟังนะครับว่าจะสามารถ save money ของเราได้ อย่างไรนะครับหรือว่าเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ในเรื่องของไฟฟ้าเบื้องต้นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ